เงาเงาว่าเออลิขสิทธิ์ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะศูนย์หนึ่งนี่คือลำดับที่หนึ่งเลยนะฮะออกมาเป็นตัวแรกเลยค่าย เอฟ โอ ซี จะเลิกทำหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้นะ
さらばだペガサス、ドラゴングレーベストブリザード。
สวัสดีครับ พบกับผมทีเจอีกตามเคยกับเซย่า ห้า นาทีนะฮะรายการที่จะมาแกะงานปั้นจากการ์ตูนเรื่อง Saint Seiya นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะฮะเราจะไปแกะให้ทุกคนดูกันสดๆที่นี่เลย นี่คืองานปั้นจากค่าย Tsume และเจ้าตัวข้างผมตรงนี้ครับ นี่คือ Dubhe Siegfried นะครับผมถ้าชื่อเต็มก็คือ Dubhe อัลฟา Siegfried นะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าข้างในจะเท่ขนาดไหนขุนพลจาก Asgard นะครับ Dubhe Siegfried ไปดูกันเลยดีกว่าครับมีน้ำหนักใช้ได้นะครับนี่เขามีหูหิ้วอย่างนี้ขึ้นมาหิ้วด้วยนะเออให้ยกขึ้นได้แบบนี้นะครับโอเคด้านในก็ไม่มีอะไรมากเขาก็จะมีแบบสวยๆของโลโก้ของ Tsume นะครับแล้วก็เขียนว่า Dubhe อัลฟา Siegfried Ikigai นะครับศูนย์หนึ่งนี่คือลำดับที่หนึ่งเลยนะฮะออกมาเป็นตัวแรกเลยนะครับของซีรีส์นี้นะครับด้านข้างนะครับนี่จะเป็นลักษณะตัวของเขานี่เวลาวางตั้งจะเห็นแนวนี้นะประมาณอย่างนี้เขาจะยืนแบบนี้ปล่อยท่าไม้ตายอยู่นะครับผมด้านหลังก็ไม่มีอะไรมีสติกเกอร์นะครับแบบว่าแบบเงาเงาว่าเออลิขสิทธิ์ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะจากโทเอแอนิเมชันนะครับข้างๆก็จะเป็นอ่าตัวที่งานปั้นที่เราจะเห็นนี่แหละข้างในเงาเงาตรงนี้พิเศษสุดนะครับเวลาแกะเนี่ยเขาซีลมาด้วยครับท่านผู้ชมเขาจะซีลแบบมีติดสกอตเทป Tsume ด้วยว่าอันนี้ของใหม่แน่นอนยังไม่มีใครแกะคุณคือคนแรกที่จะมาเปิดบริสุทธิ์นะครับงานปั้นชิ้นนี้ให้ได้เห็นให้ทุกคนดูเป็นคนแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่านี่ความหรูหราตรงเข็มขัดหัวเป็นเหล็กนะครับนี่ลืมบอกไปเลยนี่มีแบบไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยโลโก้ Tsume แกะสลักที่โฟมด้วยนะฮะสวยงามหรูหราอ่ะท่านผู้ชมครับตัวนี้ไม่ลึกลับซับซ้อนนะฮะสมกับความเป็นอิคิไกฐานอยู่ข้างล่างนะครับตัวคุณ Dubhe Siegfried อยู่ข้างบนกำลังปล่อยท่าไม้ตายอยู่แล้วก็หัวอยู่ตรงนี้แขนก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสัดส่วนวางอะไรยังไงบ้างเริ่มจากฐานก่อนแล้วกันนะครับโอเคแพ็คมาสวยงามดีครับลักษณะจะเป็นแบบฐานน้ำแข็งนะครับแล้วก็ออร่าพลังของเขาสีม่วงๆแบบนี้อ่ะเออโอเค แล้วก็ฐานสีดำอีกทีข้างล่าง มีรูสำหรับเสียบขาเสียบเอฟเฟกต์ด้านล่างนะครับ เขียนว่า Saint Seiya Knight of the Zodiac Dubhe Alpha Siegfried แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป้ายชื่อนะครับท่านผู้ชมเล็กๆหน่อยกลมๆเนี่ยมันสามารถแกะออกมาตรงนี้ได้นะแต่มันดูดเป็นแม่เหล็กอยู่ อันนี้ชิ้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด จาก สี่พันแปดสิบ ชิ้นครับผม โอ้ ชิ้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ไม่รู้จะทำยังไงให้ให้เงามันเห็นดีนะฮะแสงมันขาวเหลือเกินอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นตัวครับ ลักษณะจะเป็นกำลังปล่อยท่าไม้ตายแบบนี้นะครับ ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ เออก็จะเงาเงาลงแสงสวยงามไม่หนักมากนะครับ เพราะว่าตัวไซส์เขาไม่ได้ใหญ่มาก อ่ะมาลองวางดูครับยืนตรงนี้ โอเค อ่ะลงตัวสวยงาม ง่ายๆนะเออต่อมาเป็นชุดเกราะตรงบริเวณหัวไหล่คือชุดเกราะนะเป็นมังกรสองหัว ก็เลยมีมังกรข้างหนึ่งนะครับ ไปอยู่ตรงหัวไหล่เขาเดี๋ยวเอามังกรอันแรกไปก่อนนะฮะนี่ สวยงามครับ ลงสีมาดีนะ เอ เงาแวบ บ้างเอออ่ะต่อมาหัว อันนี้หน้าแบบต้องชื่นชมเหมือนหลุดออกมาจากในอนิเมะเลยนะครับท่านผู้ชม คือหน้าเหมือนมากอ่ะ นี่แม่เหล็กดูดไปเลยครับ โอเคเหมือนจะเสร็จแล้วแต่ยังนะครับ เพราะว่า มันจะต้องมีเอฟเฟกต์ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยให้ดูนะ เป็นอย่างนี้นะโอ้ยผมผมไม่กล้าจับแรงเลยอะ คือเบาบางนะครับโดนนิดนึงอาจจะหักได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังเลยหักขึ้นมานี่ติดกาวเซ็งเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีลวดลาย เดี๋ยวเรามาดูว่าเสียบตรงไหนผมว่านี่แน่ๆเลยด้านหน้าชัวร์แต่ไม่รู้ว่าฝั่งไหนอาจจะเป็นฝั่งนี้ อ่า ใช่เลยนะฮะอ่าพอเสียบอยู่มันก็จะอยู่เลยของมันเนี่ยผมเอียงไปให้ดู นะลักษณะมันก็จะติดแบบนี้นะครับ เออนะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะ มีมีสเปซนิดนึงนะครับไม่ได้ชนไปกับหมัดอีกข้างหนึ่งสักขนาดนั้นนะแต่ก็ดีแล้วนะครับ โอเคจะได้ไม่เป็นรอยอ่ะ ต่อมาเอฟเฟกต์อันนี้ก็จะเป็นแบบอ่า วัสดุแบบใสๆหน่อยนะครับ โปร่งใส คือค่อนข้างจะบอบบางนะ มีด้วยกันสี่แบบนะครับอันนี้แบบนี้ อ่าสายเหมือนสายฟ้าฟาดนะครับอีกสองแบบที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้เล็กๆหน่อยอันนี้น่าจะเป็นอันนี้แน่ๆอ่าอันนี้หนึ่งละอ่าอันนี้วางสองขาตรงนี้อันนี้เหรออันนี้อยู่ตรงนี้มั้งอ่าใช่คืออันไหนมันใช่มันจะมันจะรู้เลยนะครับว่ามันจะลงตัวพอดีอ่ะอย่างนี้โอเค สุดท้ายครับป้ายชื่อครับ แอบงานหยาบนิดหน่อย <laughs> คืออย่าหาว่าว่าเลย คือใช้เขียนเอาเลยอ่ะ มันไม่ผิดไม่พิมพ์ออกมา เออ ดูดิ มันก็เลยดูแบบงานมันก็เลยดูไม่ได้แบบพรีเมียมเท่าที่ควรนะ ชิ้นที่อะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออก ห้าเก้าแปดนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ จาก สี่พันแปดสิบ ชิ้นนะครับ ด้านหลังก็จะแบบอ่ะสวยหน่อย เป็นแบบเงาเงาเนี่ยเห็นไหมสติ๊กเกอร์เป็นเงาเงารุ้งรุ้ง Certificate of Authenticity นะครับ มีลายเซ็นนะครับ นี่ของ Founder of Tsume คุณ Cyril Marshall ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผม ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโลโก้ Tsume ด้วยนะ อ่าเห็นไหมตรงนี้ เออ อ่ะ วางไป ทาดา สำเร็จไปเรียบร้อยนะครับ กับการแกะกล่องงานปั้นนะครับ Dubhe อัลฟา Siegfried นะครับ จากภาค Asgard นะครับ งานปั้นจาก Tsume Ikigai นะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่ารายละเอียดไม่ซับซ้อนเลยนะฮะ เปิดมามีแค่ step เดียว เป็นงานปั้นจาก Tsume ที่ได้รับลิขสิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นรับประกันเรื่องความหน้าเป๊ะ อ่า นี่ผมบอกเลยหน้าของ Tsume นี่จะแบบค่อนข้างเหมือนมากเลยนะ เหมือนหลุดมาจากอนิเมะครับท่านผู้ชม โอ้โหนะฮะ ดูในอนิเมะนี่คือแบบหน้าแบบนี้เลยนะฮะ แล้วสวดทรงมือขาอะไรพวกนี้คือมันลงตัวมันเป๊ะนะครับ ในเรื่องนี้ผมบอกโอ้โหแทบจะให้คะแนนเต็มไปเลยนะฮะ ที่จะบอกว่ามันอาจจะโดนตัดคะแนนไปบ้างเพราะว่าความที่อลังการของตัวอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยมันเยอะกว่ามาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้ไปเลยนะครับ เก้าจุดสาม เต็มสิบแล้วกันนะครับ อ่า ให้คะแนนความหน้าเป๊ะของ พี่ Siegfried เขาโอ้โห ถอดมาจากอนิเมะเลยนะฮะ ส่วนชิ้นอื่นๆ พวกป้ายชงป้ายชื่อเราอย่าไปซีเรียส มันอาจจะไม่ได้พรีเมียมเท่างาน Tsume ปกตินะครับ แต่ว่าเรียกได้ว่าถ้าได้เอาไว้ตั้งโชว์ที่บ้านเนี่ย ไม่ผิดหวังนะ ผมรู้สึกว่ามันก็คู่ควรกับการสะสมอยู่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือลายของ Asgard เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครทำนะจะมีงาน เอฟ โอ ซี ซึ่งตอนนี้ขาดช่วงไปหลายปีและปีกว่าๆแล้ว ไม่รู้จะมีออกตัวใหม่เมื่อไหร่ ไม่รู้จะทำหรือเปล่านะฮะ แล้วมีข่าวลือมาผมไปอ่านในคอมเมนต์รายการเซย่าห้านาทีนี่แหละของเอ่อเทปหลังๆมาเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะฮะ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาต้องขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับเขาบอกว่าค่าย เอฟ โอ ซี จะเลิกทำหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้นะ ผมก็บอกไม่ไม่แน่ใจเลยเพราะผมยังมีซิดกับบัตอยู่ตรงนี้อยู่นะครับกำลังจะเตรียมแกะเลยนะฮะเพิ่งจะได้รับมาไม่นาน เอาเป็นว่าก็ถือว่าถ้าจะเก็บลาย Asgard ลายของ Tsume ikigai นะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคนนะครับอ่ะก่อนที่จะไปชมความสวยงามระยะใกล้ของ Dubhe Siegfried นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับรายการ Seiya ห้านาทีนะครับช่อง TEE BREAK ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ติดตามอัปเดตกันแบบทันท่วงทีนะครับผมเอาล่ะตัวหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของ Dubhe อัลฟา Siegfried กันแบบระยะเผาขนกันดีกว่าไปดูกันเลย